Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเล่าเก็บพระนะครับจะพามาเที่ยววัดพระธาตุหนองบัว นี่นะครับวัดพระธาตุหนองบัว วัดที่สวยงามมากๆนะครับ ถึงแล้ววัดพระธาตุหนองบัว อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พญานาคก่อนนะครับจะเป็นพญานาคองค์ใหญ่ นี้นะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากๆผมไม่เคยมามาครั้งแรก นี่นะครับอันนี้จะเป็นงานศิลป์แห่เทียนพรรษา นะครับนี่ จะงดงามมากๆครับแต่จะเป็น อันเก่าแล้วนะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยประเพณีแบบนี้ที่คนเขาจะออกมา เป็นร่วมบุญกันก็ยากแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด นะครับจะเป็นประมาณนี้โอ้มุมนี้สวยมากเลยอยากจะให้ชมนี่ ฝั่งนู้น มุมนี้สวยมากครับอยากจะให้ชม นี้นะครับจะเป็น ป้ายวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในองค์พระธาตุกันเลยนะ ใครที่อยู่แถวๆ อุบลนะครับอยู่ในจังหวัดอุบลเนี่ยถ้าไม่ไกลจากในเมืองมาก เข้ามา สักการะบูชาได้ มีคนพูดได้ ตรงนี้นะครับจะเป็นภายในพระธาตุหนองบัวนะครับ จะเป็นเจดีย์พุทธคยา นะครับ เป็นสีทองนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ไหว้พระธาตุสิบสองราศีประจำปีเกิดนะครับเดี๋ยวจะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณรอบนอกของพระธาตุหนองบัว ส่วนตรงนู้นนะครับจะเป็น เป็นเอ่อ งาน งานศิลป์นะครับแห่เทียนพรรษาของปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นงานศิลป์ของจริงนะครับเป็นงานศิลป์เทียนพรรษา นะครับแห่เทียนพรรษา นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ จะเป็นปูนปั้นนะครับจะเป็นปูนปั้น จะงดงาม วิจิตรการตามาก สวยงาม ก็เป็นพญานาค เป็น ส่วน ข้างหลัง ฝั่งมีอีกฝั่งนู้นนะครับ อีกฝั่งนู้น ก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับ สำหรับคนที่อยู่ภาคอีสานนะใกล้ๆจังหวัดอุบล อย่างเช่นยโสธร ศรีสะเกษอำนาจเจริญ นี่นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระพุทธเมตตานะคะ เป็นพระพุทธเมตตานะครับ เป็นคำบูชาพระพุทธเมตตา เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันก่อนเลยนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นพระอุโบสถวัดพระธาตุหนองบัวนะครับดูจากข้างนอก สวยงามมากๆเลยครับต้องถอดรองเท้านะครับ กรุณาถอดรองเท้า ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในพระอุโบสถวัดพระธาตุหนองบัวแล้วนะครับ สวยงามนะครับเป็น ผู้จะเป็นมณฑป มณฑป สามยอด นะครับมณฑปสามยอดแล้วภายใน มณฑปนี่นะครับจะเป็น พระพุทธเจ้านอนปรินิพพาน ครับ หรือ เรียกง่ายๆจะเป็นบุษบกสามยอด นะครับ งามมาก ไม่เคยมาเลยนะครับงดงามงดงาม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เที่ยวไหว้พระในพระธาตุหนองบัวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไหว้ พญานาคชมภายในวัดเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับผมครับ